สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คุณชายโก้ก็มาติดตั้งโรงเรือนน็อกดาวน์นะครับ ตัวนี้ 3 โรงเรือนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ พร้อมกับระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องรดน้ำเอง พอดีว่าด้านนี้นะครับ แดดส่องแล้วก็เพิ่มสแลนเข้าไปนะครับ ภายในโรงเรือนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ภายในโรงเรือน ดูโรงนี้ นี่นะครับ ในโรงเรือนตอนนี้เราติดตั้งก้อนเห็ดนะครับ หัวพ่นหมอกด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับหัว ใช้หลังคาหญ้าคาทั้งหมดเลย เพราะว่าตรงนี้มันกลางแดดนะครับหญ้าคาจะช่วยลดความร้อนได้เยอะนะครับผม ด้านหน้าโรงเรือนก็จะมีวาล์วนะครับ ไว้สำหรับเปิดปิดเวลาไม่มีก้อนเห็ด ด้านนี้ก็เป็นโรงเห็ดอีกโรงหนึ่งนะครับ ที่นี่นะครับโรงก้อนเห็ดนางฟ้า 1,000 ก้อน 1 โรงแล้วก็นางรมฮังการีนะครับ 2 โรงเรือน อันนี้ด้านท้ายโรงเรือนมี 3 โรงเรือนนะครับ 1 2 3 โรงน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ ใช้ระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับใครสนใจนะครับโรงเห็ดน็อกดาวน์พร้อมก้อนเห็ดนะครับ ตกโรงเรือนละ 21,000 บาทนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ แต่ไม่ได้รวมระบบน้ำถ้ารวมระบบน้ำก็ขึ้นอยู่กับการเดินใกล้เดินไกลของตัวท่อปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็โรงเรือนใครสนใจนะครับฟาร์มเห็ดน็อกดาวน์ตัวนี้ขายดีที่สุดของที่ฟาร์มเลยนะครับ ออกเดือนหนึ่งออกหลายโรงเรือนนะครับผมเดี๋ยวพามาดูตู้ control นี่นะครับตู้ control แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับผม มีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับฝากด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่ฟาร์มเห็ดคุณชายโก้นะครับผมสวัสดีครับ